สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ คลิปนี้ก็พูดถึงชาวราศีพฤษภนะฮะในเรื่องของโชคลาภกันซะหน่อยนะฮะ ของวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นการบันทึกนะฮะไม่ได้สดกันไม่ได้เห็นหน้านะครับก็เห็นแต่ดวงดาวกันซะหน่อยสลับกันไปนะครับ เช่นเคยครับช่วงนี้ราศีพฤษภมีโชคกันบ้างหรือเปล่านะครับผมว่ามีโชคนะนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ดาวพุธก็อยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วยนะครับ อยู่เรือนการเงินนะฮะและมีดาวราหูด้วยก็มากวนด้วยนะฮะในเรือนการเงินคุณนะครับแต่ในช่วงนี้ถือว่าต้องมีได้อยู่แล้วนะครับแล้วดาวพุธเป็น ในเรื่องของอะไรครับกระดาษสื่อสารอย่างนี้เป็นต้นข่าวดีนะฮะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินอย่างเงี้ย นะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ มาดูกันหน่อยครับ ตำแหน่งนะฮะนี่คือสีเขียวนี่คือในราศี สีชมพูนี่ในนวางนะฮะ ในช่วงระยะ ที่จะเปลี่ยนอันนี้กึ่งกันนะดาวอาทิตย์กำลังคาบเกี่ยวกันนะจะย้ายก็คือช่วงวันที่สิบหกเนี่ยประมาณสักสองทุ่มนะถ้าจะไม่ผิดรอบดึกรอบดึก นะครับ แล้วก็มีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นี่ก็สนิทกันอยู่แล้วนะฮะ กำลังสนิทกันในนวางนี่ก็จะมีใกล้กันหมดนะครับ ในนวางเกตกระเลงอยู่นะฮะมฤตยูราหูนะครับ ในช่วงระยะนี้ ของชาวราศีพฤษภ วันนั้นตรงวันพฤหัสนะครับ ช่วงนั้น ดาวที่อยู่การเงินคุณก็มีดาวพุธดาวราหูและดาวอาทิตย์ ก็แน่นอนนะครับว่า โชคลาภเนี่ยชาวราศีพฤษภนะฮะ ในระหว่างนี้ยังอยู่นะฮะยังอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะในระหว่างเห็นไหมฮะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณอยู่แล้วนะครับช่วงนี้น่าจะมีอะไรที่แฮปปี้ดาวศุกร์นะและมีจันทร์เข้ามาด้วยนะฮะถือว่าเป็นรอบที่ดี ของท่านวันนั้น ในระหว่างก็มีดาวศุกร์เนี่ยสัมพันธ์อยู่ในภพการเงินท่านเลย นะฮะก็ยิ่งมาเจอกับดาวอาทิตย์ด้วยเป็นราชาโชคนะฮะในความหมายภพนั้นด้วยทำให้ ภพแห่งการเงินเนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัด และก็เหมาะกับการเสี่ยงโชค นะฮะ วันที่ใกล้เคียงหรือวันที่สัมพันธ์กันนะฮะเอ๊ะใกล้เคียงและสัมพันธ์คืออะไร ก็พูดง่ายว่า คุณเกิดวันศุกร์ ดาวศุกร์คุณอยู่ในระหว่างการเงินเห็นไหมฮะก็สัมพันธ์ในช่วงระยะนี้แฮปปี้กับการเงิน นะแล้ว วันอาทิตย์ด้วยอยู่ในเรือนการเงินคุณนะครับแล้ววันพุธเห็นไหมครับพุธกลางคืนอ่ะอันนี้ก็ใช่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราจะมีโชคก็มีความหมายเรื่องเงิน ด้วยเหมือนกันนะครับ ประกอบกับดาวจันทร์ก็ มาทับนะ จันทร์ก็มาถึงภาวะอารมณ์หรืออิทธิพลดาวศุกร์มีเรื่องให้คุณต้องมีสุขอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนะฮะ ช่วงระยะนั้น สำหรับผู้ที่เกิดแต่ละวันนี้อยู่ในรอบนี้นะอยู่ในวงนี้นะครับแล้วก็มีดาวอะไรบ้างที่ห่างออกไปนะฮะ ดาวที่ไม่ไม่สัมพันธ์กันนะฮะก็จะมีดาวอังคารนะฮะถือเรียกว่าโอกาสนะครับผม และตามมาด้วยดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็ถือว่าเล็งกันนะฮะเล็งกับ ดาวราหูนะคู่มิตรใหญ่นะครับก็ถึงกับในภพการเงินโอกาสก็มีเช่นกัน นะครับตามด้วยดาวพฤหัสได้ไหมครับดาวพฤหัสก็ได้เหมือนกันนะฮะกับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเพราะจะไปสัมพันธ์กับอาทิตย์ที่อยู่ในภพการเงินก็เล็งมาถึงกัน ส่องแสงถึงกันในช่วงระยะนั้นนะครับ ของตัวท่านชาวราศีพฤษภ และเรื่องโชคล่ะท่านจะหมายเลขอะไรดีหรือดวงดาวอะไรก็ก็จะเอาหมายเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีเห็นไหมมีสี่มีหกมีสองมีหก งวดที่แล้วก็สี่ หก แปดวนอยู่แถวนี้นะฮะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับมีอาทิตย์เป็นราชาโชคก็สามารถผสมผสานในตัวเลขนี้ได้นะครับให้กับชาวราศีพฤษภ ของท่านนะครับผม นั้นโอกาสการเสี่ยงโชคผมมองเห็นนะครับโอเคใช้ได้นะฮะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะให้กับท่านไป เสี่ยงโชคดูนะครับชาวราศีพฤษภ ในช่วงระยะนี้ถือว่าเด่นมากเลยเพราะว่าสังเกตง่ายว่า ดาวเงินเนี่ยดาวเจ้าเรือนกันดาวพุธเนี่ยยังอยู่ไม่ได้ไปไหน นั้นก็โอกาสค่อนข้างสูงนั่นแหละที่ผมพูดไว้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับคลิปนี้ให้กับท่านไปวิเคราะห์และการตัดสินใจในการเสี่ยงโชค ของท่านนะครับก็แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะผมหมอณัฐวัฒน์นะครับช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ มีอะไรจะลงมาให้นะครับตอนนี้ถือว่าเกณฑ์ดี สำหรับท่านที่จะเสี่ยงโชคนะครับขอท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ